สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือวิธีแก้ น็อตคอท่อนะครับเสา น็อตคอท่อยึดท่อไอเสียไม่ว่าจะเป็นเวฟร้อยสิบไอหรือว่าเวฟอะไรนะครับหรือว่ารุ่นไหนก็สามารถใช้หลักการนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นจะเป็นน็อต เอ็ม สิบ นะครับ แต่เดิมมันจะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับหรือว่า เอ็ม แปด นะครับ ก็เพิ่มขนาดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ คือสไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ ก็หาอะไรยากสักหน่อยนึง ก็จะใช้ดอกสว่าน เดี๋ยวนะผมอ่านเบอร์ให้นะครับ อ๋อเบอร์ไม่เห็นแล้วครับขนาด แปดจุดเจ็ด มิลนะครับ แล้วก็ดอกตาบ เอ็ม สิบ นะครับ ก็จะมาแก้ไข ด้วยการเชื่อม น็อต เอ็ม สิบ ใส่เสาเดิมที่เป็น เอ็ม แปด นะครับ ก็เพิ่มขนาดขึ้นมาหน่อยนึงครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ จัดเลยนะครับ อ่า ชุดสว่านเหมือนเดิมครับชุดสว่านตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ ความลึก สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ สิบเก้ามิลลิเมตรก็ พอดีนะครับ พอดีพ้นตัวนี้พอดีนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตาบเข้าไปเลยนะครับ อ่าตาบเข้าไปอย่างนี้นะครับ พยายามเล็งให้ตรงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะได้เป็นน็อต น็อต เอ็ม สิบ แล้วนะครับ แล้วก็ไขตัวนี้เข้าไปลองดูนะครับ หาได้หรือเปล่าโอเคนะครับหาเห็นไหมครับท่านผู้ชมทุกท่านครับโอเคเลยไหมครับ สุดยอดไหมครับโอเคไหมครับ เสียทีที่ผมตัดสั้นไปนิดนึงน่าจะตัดตรงนี้เข้ามาตรงนี้นะครับจะได้ ไอ้นั่นหน่อยสักหน่อยนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ ถ้ามันไอ้นั่นเราก็ ถ้ามันยาวเกินไปเราก็ค่อย อ่า เอามาลองข้างนอกเอานะครับ หาอะไรมารองข้างนอก ก็อัดเข้าไปแน่นๆนะครับ จริงๆต้องมีน้ำยา กันคลายด้วยนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่มีนะครับผมก็เลยไม่ใช้นะครับ เอาพอตึงๆมือก็พอนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดคานะครับ ขาดคารูนี่ยุ่งเลยนะครับ ทีนี้ ยุ่งกว่าเดิมอีกนะครับอ่ะนี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ก็รู้สึกว่ามันจะยาวกว่ากันหน่อยนึงนะครับอ่ะ นี่แนวระนาบตรงนี้ครับ ยาวกว่ากันมากเลยนะครับต้องหาอะไรรองนะครับ ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆมาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ อ่าถ้าถ้าเรารู้อย่างนี้แล้ว ทีนี้รอบต่อไปผมก็จะตัดนี่เลยครับ แล้วก็ขยับเข้ามานี้เลย ก็จะได้แบบสวยงามกว่านี้ครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่าน